มาแล้วเลขเด็ดไอ้ส้มฉุน2ตัว3ตัวมาครบ จัดหนักจัดเต็ม สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มีข่าวสารเด็ดๆตัวเลขดังๆมาฝากทุกท่านอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะพาทุกท่านไปที่วัดทรงเสวยนะคะ ไป หาไอ้ส้มฉุนนะคะ วัดทรงเสวยนะคะ ขึ้นชื่อเรื่องความเด็ดความดังเหมือนกันนะคะ มีผู้โพสต์เฟซบุ๊กรายหนึ่งนะคะ นามว่าอาจารย์วชิรศักดิ์เลขปลดหนี้ ได้โพสต์รูปภาพพร้อมข้อความระบุว่า พิธีขอหวยไอ้ส้มฉุนงวดประจำวันที่ 1 กันยายน 2563 แฮชแท็กวันนี้ 1 ทุ่มอาจารย์จะมาสรุปให้ในไลฟ์สดใครรออยู่บ้าง แฮชแท็ก ให้ก่อนเลขจะอั้นแฮชแท็ก ขอคนละแชร์พอ นี่เลยนะคะ ก็เป็นเลขเป็น เลขหางประทัดนะคะ นี่เลยนะคะ เราจะซูมให้ท่านดูนะคะ คือ067นะคะ แล้วก็2ตัวคือ58นะคะ58กับ067นะคะ เลขประทัด ไอ้ส้มฉุนวัดทรงเสวยนะคะ นี่เลยนะคะ เด็ดแค่ไหนท่านคงรู้ดีนะคะ เพราะว่า มีทำให้คนเฮงมานักต่อนักแล้วนะคะ ไอ้ส้มฉุนวัดทรงเสวยนะคะ ดูแล้วโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านได้ทุกท่านเฮง ทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ